ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับสิพาผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นรถเนาะรถนี้ยังว่าท่านได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มื้อนี้เขาก็ถือว่าได้รับเกียรติเขาได้อ่าท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพชรสะงวยนะครับ ผมเป็นองค์ประธานหลักประธานเยรท่านรองใหญ่ดีครับ
โอ้ยเป็นเป็นทางการแท้เนาะเนาะ
เปิดมือต้อนรับท่านผู้ใหญ่นะคร
โอั
บ้
ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย
ใหญ่เป็นทางการแม่เยื่อกุญแจมาให้ลูกเลยไปท่านผู้ใหญ่ครับ
เออ ไปนั่งเอาเลิกเอาไส้ก่อน
ไปนั่งเอาเรื่องเอาใช่ละแม่
เอาโศกเอาหมานเอา
เบิ่งกันแม่เนาะ
เออความเฮงความปัง
เออท่านพ่อผู้ใหญ่
ป่าโท อันซ่อนรถเนาะ
เออ
ท่านร่องกับมีบ่นั่ง
เบียกครับเป็นไงท่านยาว
เออทั้งไงทั้งเงาเนี่ยเขาเอิ้นว่า ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
ใหญ่นี่คือโธ่อันซ่อนเนาะสิบ่ได้ถอดเกือบคุณรถซะบ่รถคืองามคักแท้
เอาต้องถอดดิพอถอดบ่ได้ดิต้องถอดดิท่านพ่อผู้ใหญ่
นี่ โอ้
บอกว่ามันกว้างมันยาว
ใหญ่โตโออาโอ้โธ่อันซ่อนเนาะจะเป็นเพิ่น
แต่ว่าเขา เขาเขาบ่เฮ็ดหลายบ่คือจัง
บ่เฮ็ดหลายบ่
เฮา
เฮ็ดสิเป็นที่นั่งพ่อ
อืมโศกหมานโศกหมานเฮงเฮงรวยๆปังปัง
เออ
เอานางนะแม่โอ้ยนางเบิ้งได้ไหมสำหรับท่าน
เฮง เฮงปังดังรวยเอ
ผู้บริหารน่ะเออเออโอ้พ่อก็คือแต่เนาะไปเนาะ
อ โอ้
โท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 ระบบไฟฟ้าบ่เด้
ปะโท
มันคือคนพิการนี่
สิบ่ได้เปลี่ยน สิบ่ได้เปลี่ยนตำแหน่งซะบ่ฮะสิบ่ได้เป็นฮะสิบ่ได้ไปเฮ็ดให้ท่านประรองประธานเฮ็ดเรื่องทุพพลภาพซะบ่
โอ้
โอ้
เย็นนั้น
มาตรฐานมาตรฐาน
เย็นเดี๋ยว
เออนอนนะ
ท่านท่านถ้าท่านง่วงท่านก็นอนได้นะครับอันนี้ขานี่ก็ยกได้นะท่านครับ
เออ
อืม
มื้อแรงสิบ่ได้ไปล่ำอยู่อากาศอำนวยนำซะบ่
แต่ว่าเจียวรถมาครับพ่อผู้ใหญ่นี่ล่ะว่าที่ไปน้ำบ่เพราะมันมีคนไปน้ำสะดอกที่ครับให้ขี้ให้หยังคนละโด
คือคือคือ
นี่ละพ่อแจ้งอ่ะเบิร์ดสองล้านห้า
เออเฮงปังดังรวย
เออสองแสนห้าว่าผิด
ไปใช้ครับขี่ไปใช้กับปลอดภัยเด้อทุกตลอดทุกการเดินทาง
โอ้มาตรฐาน
บ่บ่นี่เขาแต่งเอง
เออขนเงินขนคำ
บอกอันนี้ ล้วงหมดแล้วครับสองแสนห้าบอไฟฟ้าระบบไฟฟ้า แล้วก็มันเพิ่มเอคอมเพรสเซอร์แอร์ข้างหลังไหม
จริง ๆ ข้างในแต่มันก็เป็นธรรมดาพอนี่เราเอามาแต่งเอานะครับ
อันนี้คือรถโดยสารทั่วไปนะครับ
เออ
แต่งแต่งใหม่
แต่แต่บ่ได้เฮ็ด
อันไหนก็พอ
อันแต่บ่ได้แต่ง
แมนครับก็เป็นคือรถจังรถโดยสารเลย
ไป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 น้ำเนี่ย
แล้วแต่ผู้ใดว่างก็ไปนะมันเสียเพราะมันบ่ได้ซีเรียสตั้งแต่ผู้ใดไปนำกหารเบิด
อืม
บ่ไปกหารกันสองคนก็พอ
อืม
จังซี่แหม
สะดวกสบายเนาะ
ข้างในก็สิรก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 แหน่นะ
ใหญ่โตโออา
อืม
ขนเงินขนคำตะบัน
เอาอีแม่มานี่อีแม่
สิขนเป็นล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านสิบล้านไปพุ่นละบันเนาะแม่เนาะ
เออ
เออ มันคง ตัวเฮงเฮงปังปังเฮงปังดังรวยตัวนี้เฮ็ดไหม
เป็นตะเมาเป็นตะได้เมาบ่เนาะ
โอ้สิเมาอยู่สิเมาไปงานถาดอยู่
เออเออคือคือคัดไปสิไปมักอยู่
เมาไปงานถาดติดเคียงเสียงซะแล้วกะผู้ไปหามแต่งตัวธรรมดา
เอ้ยได
รถมาล่ำก็ต้องใส่ชุดลาตี
ให้เกียรติรถเนี่ย
เออ ให้เกียรติรถด้วย
ตั้งจุลตีได้ให้เกียรติรถเนี่ย
นี่แม้ชุดลาตีนี่
ราตรีสุดนี่แม่นบ่สุด
โอ้จุลตี
สุดเซตนี่ สุดราตรีสุดเซต
ชุดมีนั่นแหม่
โอ้
นั่นแหละเขาเอิ้นชุดลาตี
เอ อ
เป็นก็จุลตีตี
เออเขาก็ต้องให้เกียรติรถมาล่ำดี
นั่นดีปะ
อืมตั้งซื้อไปนี่น้องหยังนี่
เศรษฐีน้ำชัย
เอ อ เป็นเศรษฐีเลยก็สิเป็นเศรษฐีนี่ล่ะ
เศรษฐีนำทางมาดีจะเป็นเศรษฐีแล้ว
น้องเศรษฐีน้ำชัย
เป็นอภิมหาผุนละเนาะเศรษฐีผุนละ
เบิ่งแต่ เบิ่งแต่อันพระอาจารย์น้ำชัยสักยันต์ให้ลูกเมียลูกก่อนไปเรียกว่ามหาโคตรมหายันต์สะดอกเขาเขียนให้ตั้งใจเขียนให้ข้าไข่แน่สะดอก
อืม อื มพาดใหญ่อยู่เนาะใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใน
งาม
พ่อเครื่อง
เขียนงามใจนู่น
เครื่องคุณวางเนี่ยเนี่ยดีมากเลยนะ
อันนี้อวย นี่อวย
งามบ่แม่งามบ่ครับ
งามงาม
ใช่ล่ะท่าน
เออเที่ยงนี้เนี่ย
นักขาวสะอาดดี
ร่องดิ ท่านร่องประท่านดิมาพี่อีกนั่นน่ะ
รถเขาสะอาดดีแม่ผ่านไปปีหนึ่งแม่จั่งมาเบิ่งอีกที ผ่านไปปีหนึ่งจั่งมาเบิ่งอีกที
งามงามนนท์งาม
ดีดีดีเลย
เอานี่
เมื่อนางบอก
มาตัวนางตัว เอาเป็นสิริมงคลให้ลูกให้เต้าตัว
มานั่งมานั่ง
แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ เอาโชคมาให้เอาโชคมาให้งวดนี้แหละออกแค่แน่นอน
เออนั่นงดงามคือบ่นี่
อันนี้มันมองนี่ยังนี่
คณะท่านบ่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเออ
เกินเกินเกิน
เอ่ออันนี้มองไว้ของแม่
เจริญเจริญบ่
มองไว้ของข้างในอะ
เบิ่งนะหมูข่อยหอดไหลได้บุที่นี่
ขึ้นรถก็ไปตั้งมาแล้ว
ยาย ละหมูข่อยไหลนะโอ้หมูข่อยไหลเนี่ย
ไปได้พอเรียกแบบไหลเหรอ
เออพูดน่ะ
เออ
เฮียหมูข่อยไหลที่นี่ เป็นแบบระบบไฮดรอลิกนี่เออ
ยัง
เบิ่งเด้อพันขี่อยู่
เดี๋ยวเอาขาขึ้นก็ได้ที่ละ
ใส่ล่ะอีแม่ละตีไปใส่ล่ะ
นี่
บอกครับอันนี้ธรรมดาคือแบบแบบว่าทำ
เยี่ย
บอกเฉพาะให้แบบว่าอย่างเดียวนี่ก็
บ่
ก็สำหรับอันนี้เห็นนี่กี่นั่งถ้าวันนั้นเขาก็
รถจังหวะงามครับบ่
เรามันต้องอยู่ตรงนี้นะ
ล่างก็ว่าผมเลย
นี่ล่ะ
สำหรับบ้านแก้วบ้านอย่างนั้น
มาเลยมาท่านนี่นี่
มาแม่ตกรถที่ไฟบอก
มาเด้อมาเด้อ
สิพาไปงานทาส
ตกลง
เมาไปงานทาสด้วยเนี่ย
เออสิเมาไปงานทาส
กดตัวกดกด
กดให้เรากดเอา เอากดทำไมล่ะ
บอกบอกกดบ่ละล่ะ
บ่ย่านมันดี เออลำรวยลำรวย
ลำลำด้วยลำ ลำด้วยลำด้วยเฮง
รวยลำรวยเฮงเฮงหูจังเงี้ยหูจังซ่าน
เมื่อกองไปหอดหมองหอด ไปอัน
คำพูดลำด้วยเออ
การไปงานก็ได้เดินทางปลอดภัยตัว
ขนเงินขนทองปลอดภัยตลอดการเดินทาง
เอ
เออ
อ
ไปใส่กะให้
อันนี้ก็ ต่อไปหมอลำทางนี้คือแต่งตัวถ่าเลย
ต้องแป้งตัวถาเลย
เดี๋ยวหมอลำเรียนมารับไปพอหมอลำกับพ่อหมอลำ
แมน
พอกับแม่มาลำ
เพราะคนถามมารถผู้ใดนี่รถนางเอกครับนางทั้งหลัง
พอมาลำแม่มาลำ
เป็นคณะบางสิ
เลยครับ
อีแม่มาครับ
แม่พญาพอพญา
อันนี้ติดเพิ่มแม่
โอ้ยอีแม่ไปเอาฝ่ายมาครับ
ที่ว่าเบาะทุกอย่างเบาะพวกพวกการตกแต่งภายในมันอยู่ที่สองแสนหาแมนครับสองแสนหากับสองแสนหก
แม่ไปหาฝ่าย
อีนนท์พามุยแม่ไปเที่ยวเนี่ย
เอาก็ยังบอกกันแม่ว่าปีนพวกนี้พาไปเที่ยวลาวซะดอกไปหารอเที่ยวลาว
ยับเอากันเด้อ
อย่าบอกกันเด้อ
ชิดในชิดในพี่ชิดใน
กันอย่าบอกกันเด้อบ้านนี้ มามานั่งนี่มานั่งนี่ เอาลูกไว้กันนั่งไงมันนั่นตัว
มาเดี๋ยวพ่อ ของกูคูณแมวลองปู
เออนั่งแล้วนั่งแล้ว
สิไปไปอำเภอพันหน้านี่
พูดให้นะครับ
อ่าสิไปพันหน้า
อันนี้อันแต่เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่น
จะไปพันหน้า
ไหลเอง
เป็นผู้ปลุกเสกเอง
สิพาไปกินมันแก้วตะเภา
หลวงปู่คุณ
ยี่หลีบอก
แม่น
สาธุสาธุสาธุ
แต่เรา
โอ้ยอย่าไปหมองยิงเลยเถอะเว้ย
หมายว่าอันเหรียญนี้เพิ่นปลุกปลุกเสกเอง
งามงามงามสื่นอกสื่นใจปลื้มปิติเป็นอยังยิ่ง
โอ้ยดีใจน้ำลูกมาก
ดีใจนะ
ก็ยังว่ามาบอก
ดีใจดีใจดีใจ
มาบอกกันปูอยู่น่ะเด้บ้านให้ได้ให้ได้รถใหม่อย่างคันนึงแต่เรียกว่าเซลบีเอ็มราคาล้านกว่าก็ว่าได้ซ้ำกันได้แต่รถตู้ซ้ำกันได้สมราคา
สิบ่ได้มาล่ำสติหัน
อย่างนั้นเหลียวก็จะได้มารับเงินนั่นเหลือเงินล้านเลยเนี่ย
BMW บ่เลยบ่อย่างนี้นั่นมันมันเคยว่าอยู่ว่า
ได้ดอกเงินล้านบ่เกินสิ้นปีนี้ได้แท้แน่นอน
จนกว่าสิ นี่ครับพี่เอ็มแล้วไป จังจังไป
เบิ่งแล้ว
ได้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 
เจ้าล่ำว่าซั่น
ไม่ได้ครับพี่เอ็มคนในเศร้าล่ำกันเลยเดินตู้ก่อนนะ
เออ เออสิเจ้าล่ำมันนี่มันก็ได้เอาโตโยต้าก่อน
ตัวจะตามกันเลย
นี่ก็เริ่ม
ตอนนี้
แล้ว
รู้แล้วลูก
ตอนนี้ตอนนี้แปดแสนแล้วไหมยังอีกสองแสนสิฮอดล้าน
รู้
โอ้ก็ดูแล้วล่ะ
อันสิไหลมากคือจังน้ำนี่ตัวเงิน
เออ
พยาบาลนี่บอกยังซักสิไปอันนั้นเนาะ
อุ๊ย
สามห้าสอง
เที่ยวก็สิมวนนี่เนาะ
ม่วนเหรอเนาะ
เงิน
แล้วคิดพ่อเฮาเนาะ
นี่งวดหน้านี่สิฮอดล้านพอดีเพราะว่า
แล้ว คิดพ่อเฮาไปงานวันเกิด
เอาเน้นไปวัดเด้อ
หาหาสามสองหาสาม
เฮาไปเฮาไป
รถตู้คันนี้
สอง
ไสก่อน
ต้องเน้นไปวัดดิ
เฮาไปหนองคายแม่เธอ
ไปซุ่มสิเฮาสิใส่
นั่นแล้ว
แม่นนสื่อใส่นนมาเดี๋ยวใส่พวกขอบกระจิกกระจกนี่พวก
เออ
ไปตลาดใส่ใส่
เอาวันนี้
อันนี้ล็อกบ่นี่
วัน
บัวมันอยู่ของมันเองมันหนัก
อีนนท์อีนนท์
แล้วชาร์จแบตก็มีทุกจุดสี่จุด
วันเกิดวันเกิดอีหลามังหับเอาหมูอีแม่เนี่ย
มันเกิดอ่ะ
แม่น
ต้องหาคนมารับก่อนแล้วข่อยก็ที่เป็นเจ้าภาพเขาก็ที่เขาอูกิจอยู่แล้ว
ใส่
มันเกิดที่บ้านหมดแล้ว แต่ว่าที่แต่ว่าสิบสี่ธันวาหกแปดนะบวชลานที่เอาไปบวชโคตรจ้างระเบียบแล้ว ถ้าเราเป็นเจ้าภาพเนี่ย
สิบสี่ยัง
สิบสี่ธันวาฤดูกาลหกแปด
เรากันมา
แม่ปานว่าโอ้ยเมาอีกแล้วเนาะแม่ปานว่า
มาหับมาหับเอาห้องไป
อายุของเรา
สิเหลือบ่เนาะแม่ปานว่า
บวชลานแน่ๆได้แต่ลานแน่ๆเลย
คันว่าเจ้าภาพนี่สิเหลือบ่เนาะ
เบิ่งสุดแม่ปานบ่เมาดอกมื้อนี้บ่เมา บ่เมาดอกสุดแม่ปานเตรียมตัวจะนอนแล้ว
อืมประมาณนี้นะครับ
มาหอจะโดดไปนี่
พอจะโดดแล้วนี่เดียกูเบิ้งให้ อ่าแต่อยู่ทั้งรถดิ
ขอบคุณขอบคุณเด้อที่คิดฮอดเนาะ
มีอันนี้อัน
มันจะเป็น่
อาของเมียนางมันเอาใส่พานตั้งแต่มือมาต้อนรับเราก่อนใส่พานผมก็เลยไว้นี่เลยเป็นของเมียนางอ่าเมียนาง
คิดฮอด เฮ็ดหยังนะ
ตอนแรกว่าเจียวหุ้นได
เฮ็ด